อยากจะขอนำประวัติของวัดกระทุ่มเสือปลานั้นมาเล่าสู่ให้พี่น้องทุกท่านได้รับทราบไปพร้อมๆกันนะครับ สวัสดีครับกิตติวัฒน์ออนทัวร์ครับวันนี้ผมได้มีโอกาสมาทำบุญที่วัดกระทุ่มเสือปลา ก็เลยอยากจะขอนำประวัติคร่าวๆของวัดกระทุ่มเสือปลานั้นมาเล่าสู่ให้พี่น้องทุกท่านได้รับทราบไปพร้อมๆกันนะครับ วัดกระทุ่มเสือปลานั้นตั้งอยู่ที่ถนนอ่อนนุช บริเวณปากซอยอ่อนนุชหกสิบเจ็ด ริมคลองประเวศบุรีรมย์ เขตประเวศกรุงเทพมหานคร สันนิษฐานว่าสร้างขึ้นในช่วงต้นกรุงรัตนโกสินทร์ราวปีพุทธศักราช สองพันสามร้อยสี่สิบห้า แต่ไม่ปรากฏนามของผู้สร้าง พระอุโบสถหลังเก่าสร้างแบบศิลปกรรมจีน ซึ่งเป็นที่นิยมมากในสมัยรัชกาลที่สาม พระประธานภายในอุโบสถเป็นพระพุทธรูปสมัย ศรีอยุธยา ต่อมาท่านขุนประเวชนาลักษณ์ หรือเท่าแก่เอียวซึ่งเป็นชาวจีนอพยพเข้ามาและได้เข้ารับราชการในราชสำนัก และนางสั้นกิตติโกวิทซึ่งเป็นภรรยาร่วมกันบูรณะปฏิสังขรณ์วัดแห่งนี้ขึ้น เหตุที่เรียกกันว่าวัดกระทุ่มเสือปลานั้น มีที่มาจากในสมัยก่อน พื้นที่รอบวัดมีแต่ต้นกระทุ่มนั้นขึ้นเต็มอยู่มากมาย และมีเสือปลาอาศัยชุกชุมมาก ชาวบ้านในละแวกนั้น จึงเรียกชื่อตามสภาพแวดล้อมที่ปรากฏนั่นเองครับ วัดกระทุ่มเสือปลานั้นมีประวัติและความเป็นมาที่น่าสนใจมากเลยนะครับเพราะว่าเป็นวัดที่เก่าแก่มาก เพราะถือกำเนิดตั้งแต่ปีพุทธศักราช สองพันสามร้อยสี่สิบห้า หรือตั้งแต่สมัยรัชกาลที่สาม ซึ่งปัจจุบันคือปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก รวมอายุก็ราวประมาณ สองร้อยยี่สิบเอ็ด ปี และนี่ก็เป็นอีกหนึ่งเรื่องราวดีๆที่น่าสนใจนะครับ ถ้าหากท่านชอบเรื่องราวดีๆแบบนี้อย่าลืมกดติดตามไว้นะครับทั้ง Facebook และ YouTube ภายใต้ชื่อกิตติวัฒน์ออนทัวร์สำหรับวันนี้สวัสดีครับ